สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการฝ่ายนะคะอามอบรางวัล ผู้บริหารดีเด่นประจำเดือนเมษายนนะคะ ขอเรียนเชิญท่านฝ่ายนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ระดับผู้จัดการภาคผลิตผลงานดีเด่นนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้จัดการภาคอาวุโสสุนันท์ภูหมื่นค่ะ ผลิตเบี้ยปีแรก ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้จัดการภาคอาวุโสสุนันท์ภูหมื่นนะคะ ที่สามารถผลิตผลงานยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็คว้ารางวัล ดอกไม้พร้อมเงินสด เงินสดและใบประกาศเกียรติคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้จัดการภาคอาวุโสสุนันท์ภูหมื่นค่ะ และอันดับต่อไปนะคะสำหรับ ท่านผู้จัดการภาคที่สามารถผลิตผลงานประจำเดือนเมษายนนะคะ อันดับที่สองนะคะ ได้แก่ ผู้จัดการภาคอาวุโสเพียรรัตน์สมพร สามารถผลิตเบี้ยปีแรกนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้จัดการภาคอาวุโสของเรานะคะ และทีมงานนะคะ ที่สามารถผลิตผลงานได้ยอดเยี่ยมนะคะ ขอเสียงปรบมือชื่นชมให้กับท่านผู้จัดการภาคและทีมงานค่ะ และอันดับที่สามนะคะ ท่านผู้จัดการภาคสาวสวยนะคะ ท่านผู้จัดการภาคอันดับสามนะคะ ที่สามารถผลิตผลงานดีเด่นอันดับสาม ผู้จัดการภาคอรไทยนาคละคร ผลิตเบี้ยปีแรกนะคะ สามแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ คอมมิชชั่น หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ ทีมที่ยอดเยี่ยมของเรานะคะ ทั้งสามท่านนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ระดับการแข่งขันระดับผู้บริหารศูนย์นะคะ ผลงานระดับผู้บริหารศูนย์ ที่สามารถผลิตผลงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับหนึ่งนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้บริหารศูนย์กุลปิยาผู้หมื่นค่ะ สามารถผลิตเบี้ยปีแรก สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ หนึ่งเดียวของเรานะคะ และก็ติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที ไปแล้วนะคะสำหรับท่านผู้บริหารศูนย์อันดับหนึ่งนะคะ และผู้บริหารศูนย์อันดับสองนะคะ ขอแสดงความยินดี กับท่านผู้บริหารศูนย์ Cherd Sangkla ค่ะ สุดยอดนะคะ ท่านผู้บริหารศูนย์ Cherd Sangkla นะคะ ก็ติด เอ็ม ดี อาร์ ที ไปแล้วนะคะสำหรับสาขาราศีสไลด์เราค่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และอันดับสามนะคะ โอเค หนึ่งเดียวนะคะ ผู้บริหารศูนย์มาพานจำนงค่ะ สามารถผลิตเบี้ยผลงาน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ๋อค่ะ ก็ท่านผู้ได้รับรางวัลนะคะ อย่าเพิ่งออกไปนะคะ เดี๋ยวจะได้ถ่าย องค์กรหน้าเสนนะคะ มีตัวแทนมารับนะคะ ผลิตเบี้ยปีแรก แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ คอมมิชชั่น สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รับเกียรติบัตรและเสื้อสามารถนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และอันดับสองนะคะ ท่านผู้บริหารหน่วยนะคะ ที่สามารถผลิตผลงาน ได้ยอดเยี่ยมนะคะ ประจำเดือนเมษายน ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้บริหารหน่วยธนาวุฒิขนส่งนะคะ ผลิตเบี้ยปีแรก ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ ท่านนี้มาแต่ไกลนะคะ มาจากพนมไพรนะคะ สามารถผลิตผลงานได้ อันดับสองนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และ ผู้บริหารหน่วยที่สามารถผลิตผลงานได้อันดับสามขอแสดงความยินดี กับผู้บริหารหน่วยเทียมทัน กะเบานะคะ ผลิตเบี้ยปีแรกนะคะ ผลงานเบี้ยปีแรกได้ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับหน่วยใหม่ของเรานะคะ หน่วยอันดับสามของเราค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ แล้วก็จะมี
ผู้รับรางวัลถ่ายรูปร่วมกันนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ก็จะมีนะคะ ผลงานนะคะแข่งขันที่ กติกาตามที่ฝ่ายแข่งขันนะคะ ในระดับ แข่งขันเบี้ยนะคะในระดับศูนย์นะคะ ท่านศูนย์ที่สามารถผลิตเบี้ย ได้หนึ่งแสนนะคะเต็มตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรับเสื้อนักขายคุณภาพทีมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจากท่านฝ่ายหนึ่งตัวนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่นะคะ คุณเกศร ทองสุดนะคะเบี้ยปีแรก หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทค่ะสามารถกำกับทีมงานเต็มตกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณเกศรนะคะ รับเงินจากท่านผู้จัดการภาคอาวุโสเจียมรัก หนึ่งพัน บาทค่ะ และ พอดีติดผนึกนะคะเปิดไม่ได้ซอง ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ผลงานการแข่งขันประจำเดือนเมษายนนะคะในระดับหน่วยนะคะกติกาการแข่งขันของเรานะคะสามารถผลิตเบี้ย ห้าหมื่น บาทขึ้นไปโดยไม่รวมหน่วยตรงนะคะรับเสื้อขายคุณภาพทีมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจากฝ่ายหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะผู้ได้รับรางวัลได้แก่ ท่านผู้บริหารหน่วยองค์กรนาคเสนนะคะขอตัวแทนค่ะ
อ่าพอดีเสื้อเดี๋ยวลงไปรับข้างล่างได้ไหมคะสี่ท่านฝ่ายประกาศ ถ่ายรูปไม่เฉยก็ได้มาสี่ท่าน
ค่ะมีหน่วยอลงกรณ์นะคะแล้วก็ หน่วยธนาวุฒินะคะหน่วยเทียมทานนะคะแล้วก็หน่วยปรีชานะคะเชิญมาพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ อ่ารับพร้อมกันเลยนะคะจะได้ถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ผู้บริหารหน่วยนะคะที่สามารถผลิตผลงานและเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารศูนย์แต่งตั้งในเดือน พฤษภาคมนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณมณีจันทร์คำยางจ้องนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสามารถผลิตค่าคอมมิชชั่นได้ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ะเชิญรับเสื้อสามารถและช่อดอกไม้นะคะจากท่านผู้จัดการฝ่ายนะคะ คุณมณีจันทร์นี้แยกจากผู้จัดการภาคเจียมรัตน์นะคะขอ เชิญท่านผู้จัดการภาคมาถ่ายรูปด้วยก็ได้ค่ะ พร้อมทีมงานนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และมีหน่วยติดตามมาสองหน่วยนะคะ ที่สามารถแต่งตั้งเป็นผู้บริหารหน่วยได้นะคะ คุณชัด อุตตมานะคะ สามารถผลิต เบี้ยเคสใหม่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ ผลิตคอมมิชชั่นได้ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาท และสอบอนุญาตได้นะคะ แต่งตั้งผู้บริหารหน่วยในเดือนพฤษภาคมค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสุกัญญาเล็บขาวนะคะ สามารถผลิตเบี้ยเคสใหม่ได้ ห้าหมื่นเก้าร้อยสิบ บาทค่ะ คอมมิชชั่น สองหมื่นสองร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ สอบใบอนุญาตผ่าน แต่งตั้งผู้บริหารหน่วยในเดือนพฤษภาคมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อย่าตื่นเต้นนะคะอย่าตื่นเต้นนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่สามารถ
นี่
ท่านหน่วยองค์กรนาคเสนนะคะ ผู้จัดการภาคบุญเทียนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะจะได้ถ่ายรูปร่วมกันกับผู้รับรางวัลกับท่านผู้จัดการฝ่ายอ่าทีมงานท่านผู้จัดการภาคเตรียมรักสมพรนะครับอ่ามอบของ packet money นะครับมูลค่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเชิญทุกท่านนะท่านเป็นผู้อ่าผู้จัดการภาคใจดีเออ อ่าเชิญครับเชิญด้านหน้าเวทีครับอ่าทุกท่านทุกท่านครับเออ เออเอา เอาเหลือใครบ้างครับ